สวัสดีพี่น้องนะคะ ก่อนที่จะเราฟังพระคำของพระเจ้าให้เราอธิษฐานอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะว่าขอให้เราแต่ละคน ก็อธิษฐานเองกับพระเจ้าว่าให้พระคำนี้ว่าไม่ใช่เป็น ความรู้เฉยๆแต่ให้เป็นชีวิตในชีวิตของเราส่วนตัวด้วย ขอให้พระเจ้าก็เข้าใจพระคำของพระเจ้าแล้วก็ให้อันนี้เป็นความจริงในชีวิตของเราด้วยเราจะอธิษฐานด้วยกันนะคะ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์อาเมน อ๋อไม่มีเอโคใช่ไหมคะตอนนี้โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าอย่างนั้นช่วยปิดมอนิเตอร์ให้หน่อยนะคะพี่เตียง ปิดปิดมอนิเตอร์ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ ถึงเวลา อีสเตอร์ใช่ไหมคะเรา จะเฝ้าดูชีวิตของพระเยซูเรื่อยๆแล้วก็เพิ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาอาจารย์โนตก็เริ่ม ให้ฟังเรื่อง ช่วงเวลาที่พระเยซูเป็นเด็กพระเยซูกอดมาใช่ไหมคะแล้ววันนี้ฉันจะอยากจะแบ่งปันเรื่องช่วงเวลาที่พระเยซูเริ่มต้นพันธกิจแล้วเลือกสาวกนะคะขอให้เราอ่านลูกาบทที่สามข้อยี่สิบสามด้วยกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม อืมอาเมน ผ่านทางพระคำนี้เรารู้ได้ว่าพระเยซูก็เริ่มพันธกิจช่วงเวลาอายุสามสิบปีถูกไหมคะเออแต่ให้เราลองคิดดูด้วยกันนะคะทำไมพระเยซูก็ไม่เริ่มพันธกิจช่วงเวลาอายุสิบปี หรือยี่สิบปีหรือไม่ก็สี่สิบปีอะไรอย่างนี้ทำไมพระเยซูก็เอ่อไม่เริ่มเร็วกว่าอายุสามสิบปี พระเยซูน่าจะเริ่มได้แต่ทำไมไม่เริ่ม ให้เราพิจารณาดู เหตุผลผ่านทางพระคำมัทธิวบทที่สิบสาม ห้าสิบห้าถึงห้าสิบหกด้วยกันหนึ่ง สอง สาม
แม่ของเขาชื่อมารีย์ไม่ใช่เมรี น้องชายของเขาชื่อยากอบ โยเซฟ ซีโมน และอยู่กับเราไม่ใช่หรือ และน้องสาวทั้งหมดก็อยู่กับเราไม่ใช่หรือ เขาได้สิ่งทั้งหมดนี้มาจากไหน
อาเมน อืม ในเรื่องนี้พระเยซูก็ไปบ้านเกิดของพระเยซูใช่ไหมคะแล้วก็คนบ้านเกิดในคนบ้านเกิดของพระเยซูก็พูดถึงสมาชิกครอบครัวของพระเยซู แล้วในเราก็รู้ได้ว่าพระเยซูมีน้องชายแล้วก็น้องสาวหลายหลายคน ในมาระโกบทที่หกก็มีเรื่องเดียวกันที่เราเพิ่งอ่านเมื่อกี้แล้ว ที่นู่นก็เขียนไว้ว่าพระเยซูเป็นลูกของมารีแล้วก็เขียนไว้ว่าเป็นช่างไม้ด้วยค่ะ จริงๆแล้วปกติในพระคัมภีร์ใช่ไหมคะเมื่อแนะนำบางคนก็แนะนำด้วยชื่อคุณพ่อ แต่ว่าในมาระโกบทที่หกก็แนะนำด้วยชื่อคุณแม่ แล้วก็เรียกพระเยซู เป็นลูกของคุณแม่ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือว่า ในพระคัมภีร์ใช่ไหมคะชื่อโยเซฟคุณพ่อของพระเยซูก็เขียนไว้จนช่วงเวลาพระเยซูเป็นเด็กเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราลองคิดดูได้ว่า อาจจะโยเซฟคุณพ่อพระเยซูเสียชีวิตช่วงเวลาพระเยซูเป็นเด็ก แล้ว โยนบทที่สิบเก้า ในในโยนบทที่สิบเก้าใช่ไหมคะก่อนที่จะพระเยซูเสียชีวิตพระเยซูก็ฝากคุณแม่ด้วยกันกับสาวกโยนใช่ไหมคะ ผ่านทางนี้เราลองคิดดูได้ว่าครอบครัวพระเยซูน่าจะไม่มีญาติพี่น้องที่ช่วยดูแลครอบครัวพระเยซูได้ ถ้างั้นเราเห็นสภาพครอบครัวของพระเยซูได้ว่า โยเซฟคุณพ่อพระเยซูเป็นช่างไม้ได้เสียชีวิตเมื่อพระเยซูเป็นเด็ก แล้วมีแม่ น้องชายน้องสาวหลายหลายคนแต่ไม่มีใครที่จะช่วยครอบครัวนี้ได้ก็เลยพระเยซูเป็นช่างไม้เหมือนแบบคุณพ่อแล้วช่วยดูแลครอบครัว จนอายุสามสิบปี อันนี้เป็นเหตุผลที่พระเยซูเริ่มพันธกิจช่วงเวลาอายุสามสิบปีค่ะ ถึงเวลาช่วงสามสิบปีพระเยซูก็ทำหน้าที่ที่พระเจ้ามอบให้กับมนุษย์พระเยซู ดีที่สุดแล้ว พระเยซูไม่ค่อยหนีไปหรือไม่ก็ ทิ้งออกไปครอบครัว เพื่อที่จะทำพันธกิจ ให้เราอ่านมัทธิวบทที่สิบเก้า ยี่สิบเก้าด้วยกันนะคะหนึ่งสองสาม
และทุกคนที่สละบ้าน พี่น้องชายหญิง บิดามารดา บุตรหรือไร่ เพราะเห็นแก่นามของเรา คนนั้นจะได้ผลร้อยเท่าและชีวิตนิรันดร์ด้วย
อาเมน เมื่ออ่านพระคำนี้มันรู้สึกว่ามันอ๋อชีวิตพระเยซูกับพระคำนี้ก็มันเหมาะสมกันไหมคะมันแตกต่างนิดนึงหรือเปล่าใช่ไหมคะฉันจะพูดถึงเรื่องครอบครัวของส่วนตัวนิดหนึ่งนะคะ เมื่อฉันเป็นเด็ก ก็จริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่ของฉันก็เสียชีวิตหมดแล้วฉันก็มีแค่น้องชายหนึ่งคนที่อยู่เกาหลีนะคะ เมื่อฉันเป็นเด็ก ฉันไม่ชอบครอบครัวเรามากๆฉันไม่ชอบอยู่ด้วยกัน คุณพ่อคุณแม่ความสัมพันธ์ไม่ดีทะเลาะกันบ่อยมาก ลักษณะของฉันกับลักษณะน้องชายแตกต่างมากไม่เหมาะสมกันไม่อยากอยู่ด้วยกัน บรรยากาศครอบครัวก็ไม่อบอุ่นนะคะ ก็เลยฉันก็แสดงว่าครอบครัวเป็นภาระที่อยากจะทิ้งออกไปฉันก็พูดมาแบบนี้ตลอด ก็เลยเมื่อฉันเจอพระคำนี้ใช่ไหมคะฉันก็มันรู้สึกดีใจมากตื่นเต้น โอ้ฉันก็คิดว่าโอ้ฉันรักพระเยซูมากกว่าครอบครัวแน่นอนพระเจ้าก็ตรัสกับฉันว่าทิ้งพระเจ้าเลยโอ้ยฉันทิ้งได้ ฉันก็มารู้สึกตื่นเต้นแบบนั้นค่ะ ฉันก็เข้าใจผิดพระเจ้าแล้ว น้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับมนุษย์เราก็คือว่ามันไม่ใช่ ทิ้งหน้าที่ที่พระเจ้ามอบให้กับเราทิ้งหน้าที่ที่ดูแลครอบครัวแต่ให้เรา เอ่อให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเราให้พระเจ้าเป็นอันดับแรกในชีวิตของเขาแต่มันไม่ใช่ว่าทิ้งครอบครัวทิ้งหน้าที่ของเรานะคะ ตั้งแต่ ต้นปีนี้เราเรียนรู้มาเรื่อยๆอยู่ว่าทำยังไงจะเราสามารถทำหน้าที่ของครอบครัวได้ดีกว่า ในพระเจ้าเพื่อที่จะเสริมสร้างคริสตจักรที่ครอบครัวเข้มแข็งและคริสตจักรที่มั่นคง พี่น้องที่รัก ฉันจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับมนุษย์เราก็คือว่า เราทำหน้าที่ดีที่สุดเหมือนพระเยซู เราต้องทำแบบอย่างของพระเยซู ให้เราเตือนอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณสามีทุกท่าน <laughs> ขอทำหน้าที่สามีดีๆนะคะ คุณภรรยาทุกท่าน ขอทำหน้าที่ภรรยาดีๆ คุณลูกทุกคนลูกชายลูกสาวทุกท่าน ขอทำหน้าที่ของลูกดีๆ พี่ชายพี่สาว ขอทำหน้าที่ของพี่ๆดีๆ น้องสาวน้องชายขอทำหน้าที่ของน้องๆดีๆ ที่สองให้เราสังเกตดูว่าเมื่อพระเยซูเริ่มพันธกิจพระเยซูทำอะไรก่อนนะคะให้เราอ่านมาระโกบทที่หนึ่ง เก้าถึงสิบเอ็ดด้วยกันหนึ่งสองสาม อาเมน เอ่อถ้าสมมุติว่าเราเริ่มพันธกิจเราทำงานอะไรใหม่ เราจะเตรียมเราเอ่อเราจะเริ่มต้นด้วยทำงานหรือพันธกิจยังไงคะ อาจจะเราอ่านพระคัมภีร์พร้อมอธิษฐานพร้อม หรือหา support หาเงินอะไรต่างๆเพื่อทำพันธกิจหรือไม่ก็หาคนที่ทำงานด้วยกันก็ได้ แต่พระเจ้าก็ทรงนำพระเยซูพาไปรับบัพติศมา แล้วก็ตรัสกับพระเยซูว่าพระเจ้าก็มองเห็นพระเยซูยังไง พระเจ้าก็รู้สึกยังไงด้วยกันกับพระเยซูค่ะ สองอาทิตย์ที่ผ่านมาอาจารย์โนตก็ ถามกับฉันว่าแบ่งปันพระคำได้ไหม ช่วงเวลานั้นก็อาจจะหลายคนก็รู้อยู่ว่าฉันก็ช่วง หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็มันลำบากด้วยกันกับภูมิแพ้ผิวใช่ไหมคะ ก็ตอนนี้ก็ใกล้หายแล้วแต่ว่าสองอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ยังไม่หายก็เลยจิตวิญญาณร่างกายมันรู้สึกอ่อนแอมากไม่พร้อมที่จะทำก็เลยอยากจะปฏิเสธ แต่ว่า ทันใดนั้นก็พระเจ้าก็ให้ลึกถึงพระคำบางอย่างก็เลยก็ฉันก็ตัดสินใจที่จะยอมรับเชื่อฟัง แต่เมื่อเวลาช่วงเวลาเตรียมใช่ไหมคะ ฉัน ทรมานมากแล้วค่ะ ฉันมันรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่เป็นอุปกรณ์ที่ดีของพระเจ้า ฉันรู้สึกว่า ฉันไม่บริสุทธิ์ฉันไม่สะอาด ฉันไม่สมควรที่จะแบ่งปันพระคำของพระเจ้าแล้ว ฉันไม่น่าจะ ทำพันธกิจอะไรอย่างนี้ต่างๆไม่ทำดีกว่าก็เลยฉันก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้าฉันไม่อยากทำให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม ไม่ใช้ฉันได้ไหม ทำไมฉันต้องรับใช้พระเจ้า แต่พระเจ้าก็ให้ลึกถึงว่า เพราะฉันรับใช้พระเจ้า ฉันได้รู้จักหัวใจของพระเจ้ามากขึ้น พี่น้อง ถ้าเราร่วมมือรับใช้ด้วยกันกับพระเจ้า เราช่วยพระเจ้าได้ไหมคะ เราทำได้ดีกว่าเราทำได้เก่งกว่าพระเจ้าไหมคะมนุษย์เราทำได้ไหม พระเจ้าเราเป็นผู้ที่ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเอง พระเจ้าเราเป็นผู้ที่ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างเองได้ พระเจ้าเราไม่ต้องการช่วยเหลือจากใครเลย ถ้าเราร่วมมือด้วยกันพระเจ้าเรายิ่งรบกวนพระเจ้ามากกว่าเนาะ ถ้าเราคิดถึงผลเท่านั้นน่าจะพระเจ้าก็ทำคนเดียวก็มันดีกว่า แต่สิ่งที่พระเจ้าคาดหวังกับเราก็คือมันไม่ใช่ว่างาน ไม่ใช่ทำพันธกิจอะไรอย่างนี้ต่างๆพระเจ้าคาดหวังกับเราว่า ให้เรารู้ให้เราสัมผัสหัวใจของพระเจ้า ก็คืออะไรคะมันแบบที่เราอ่านเมื่อกี้ เราเป็นที่รักของพระเจ้า เราเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระเจ้าชอบเรา แม้ว่าเราทำบาป พระเจ้ายังรักเรา แม้ว่าเราทำไม่ดี เรายังเป็นพระบุตรของพระเจ้า แม้ว่าเราทำไม่น่ารักเลย พระเจ้าไม่ทิ้งออกไปเรา อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงเสมอ อันนี้เรียกว่าความจริงของพระเจ้า ในทุกๆเช้า ผ่านทางเวลาเฝ้าเดียวอธิษฐานอะไรต่างๆพระเจ้า ให้เราดื่มด่ำในพระคุณ ความรักของพระเจ้า ในทุกๆวินาทีขอให้จิตวิญญาณเรา แสวงหาแล้วก็ยืดจับความจริงของพระเจ้ามากมาย ที่สามให้เราอ่านด้วยกันมาระโกบทที่หนึ่งข้อสิบสองกับสิบสามด้วยกันค่ะหนึ่งสองสาม
พระบิดาก็ทรงเร่งเร้าพระองค์ให้เสด็จเข้าไปในถิ่นทุรกันดาร และประทับอยู่ที่นั่น สี่สิบวัน ทรงถูกซาตานหลอกลอง และประทับอยู่กับสันตะเภา และมีพวกทูตสวรรค์มาถวายพระองค์
อาเมน หลังจากพระเจ้ายืนยันเอกลักษณ์ของพระเยซูเป็นที่รักของพระเจ้าพระบุตรของพระเจ้า พระเจ้ายังไม่ให้พระเยซูเริ่มพันธกิจนะคะ พระเจ้าก็นำพระเยซูในถิ่นทุรกันดารแล้วให้พระเยซูถูกทดลอง แต่ให้เราพิจารณาดูนะคะ พระเยซูเป็นผู้ที่ต้องการถูกทดลองไหมคะ น่าจะไม่ใช่ แต่ทำไมพระเจ้าก็พาพระเยซูถูกทดลองในถิ่นทุรกันดาร พี่น้องให้เราลึกถึงว่าพระเจ้ามอบพระเยซูให้กับมนุษย์เราเพื่อที่จะให้พระเยซูเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับมนุษย์เรานะคะ เพราะฉะนั้นผ่านทางเรื่องพระเยซูมนุษย์เราต้องเข้าใจยอมรับยอมจำนนว่ามนุษย์เราทุกๆคน ต้องผ่านเวลาที่ทุรกันดาร ให้เราลองอ่านดูเปโตรบทที่สี่ข้อสิบสองกับสิบสามด้วยกันนะคะหนึ่ง สอง สาม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย อย่าแปลกใจกับความทุกข์ยากลำบากที่กำลังเกิดขึ้นกับพวกท่าน เพื่อทดสอบพวกท่านนั้น ราวกับว่าสิ่งประหลาดเกิดขึ้นกับพวกท่าน แต่จงชื่นชมยินดีเสมอ ที่ได้มีส่วนร่วมในความทุกข์ยากของพระคริสต์ เพื่อว่าเมื่อพระสิริของพระองค์ปรากฏ พวกท่านก็จะชื่นชมยินดีจนเหลือเต้น
อาเมน เวลาในถิ่นทุรกันดารเป็นเวลาที่ที่เหงา เจ็บปวด ทรมาน ไม่มีใครชอบเวลาในถิ่นทุรกันดาร จริงๆแล้วลักษณะมนุษย์ ก็ชอบหนีไป จากปัญหาความทุกข์ยากลำบาก พยายามที่จะไม่เผชิญความทุกข์ยากลำบาก เพราะฉะนั้น ก็หลายคน ก็พยายามที่จะมันแบบ ไม่หาไม่ดูไม่ดูปัญหาความทุกข์ยากลำบาก แล้วพยายามที่จะมันติดบางคนก็ติด เพื่อน บางคนก็ติดแฟน บางคนก็ติดเล่นเกม บางคนก็ติดดูหนัง บางคนก็ติดกินเหล้าสูบบุหรี่ติดยาเสพติดซื้อของทำงานอะไรต่างๆแล้ว ก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นไร พูดโกหกกับตัวเอง ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา แต่ขอให้เราลึกถึงเรื่องของอพยพด้วยกันนะคะ อียิปต์กับแผ่นดินคานาอันก็ห่างไกล สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรค่ะ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ถ้าเราเดินไป ตรงไปไปไปเรื่อยๆก็จะถึงแผ่นดินคานาอันได้ภายในประมาณสองอาทิตย์ สองอาทิตย์เอง แต่ว่าชนชาติอิสราเอลก็อยู่ในถิ่นทุรกันดารกี่ปีแล้วคะ สี่สิบปี พี่น้อง พระเจ้าเราใช่ไหมคะ อดทนจนชนชาติอิสราเอลพร้อมที่จะเชื่อฟังพระเจ้า พี่น้องอย่าลืมว่า พระเจ้าเราเป็นผู้ที่อดทนได้นานที่สุดในโลกนี้นะคะ ถ้าเราพยายามที่จะหนีไป ถ้าเราพยายามที่จะไม่เผชิญเวลาที่ทุรกันดารเราออกได้ไหม ไม่ใช่ค่ะ วิธีที่เราเอาออกจากถิ่นทุรกันดารเร็วที่สุดก็คือเชื่อฟัง อย่างเดียว ก่อนที่จะพระเยซูถูกทดลองในถิ่นทุรกันดารขอให้เราลึกถึง พระเจ้าก็ให้พระเยซูรู้เอกลักษณ์ของของพระเจ้าก่อน ในเวลาอยู่ในถิ่นทุรกันดารขอให้เรายึดจับความจริงของพระเจ้า ซึ่งเราเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระเจ้ารักเรา แล้วเมื่อเราเชื่อฟังด้วยความจริงของพระเจ้า เวลาในถิ่นทุรกันดาร จะผ่านไป อยากจะดูเรื่องสาวกเป็นสุดท้ายด้วยกันนะคะ ลูกาบทที่หกข้อสิบสอง สิบสาม หนึ่ง สอง สาม
ในเวลาต่อมา พระเยซูเสด็จไปที่ภูเขาเพื่อจะอธิษฐาน พระองค์ทรงอธิษฐานต่อพระเจ้าตลอดทั้งคืน พอถึงรุ่งเช้าพระองค์ทรงเรียกพวกสาวกมา แล้วทรงเลือกสาวกสิบสองคน ผู้ซึ่งพระองค์ทรงให้ชื่อว่า
อาเมน พระเยซูเลือกคนเลือกสิบสองคนนี้เอ่อ ไม่ใช่เพราะว่า มีแต่สิบสองคนนี้ที่ตามพระเยซูมานะคะ จริงๆแล้วในพระคัมภีร์มีหลายคนที่เรียก พระเยซูเป็นอาจารย์แล้วก็ตั้งใจเข้าไปหาแล้วก็เรียนรู้จากพระเยซูบ้าง ไม่ใช่คนจนเท่านั้น มีคนตำแหน่งสูงมันนายลอย คนรวยก็มี ข้าราชการก็มีด้วย แต่ทำไมพระเยซูเลือกสิบสองคนนี้เป็นสาวก ให้เราลองคิดดูนะคะถ้า สมมติว่าพระเจ้าให้เราพันธกิจ ที่ต้องให้สำเร็จภายในสามปี เราอยากจะทำงานด้วยกันกับคนแบบไหนคะ ถ้าคนรวย คนฉลาด คนที่มีอำนาจคนจนอะไรต่างๆทุกๆคนหลายคนก็อยากทำงานด้วยกันกับเรา แล้วเราถ้าเรามีสิทธิ์ที่จะเลือก คนที่ทำงานด้วยกันได้เราอยากจะทำงานด้วยกันกับคนแบบไหนคะ ให้เราอ่านมัทธิวบทที่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ดด้วยกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม อาเมน ในเรื่องนี้เปโตรก็บอกว่าพระเจ้า พระเยซูเราทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วตามมาพระเยซูแล้ว ใช่แล้วอันนี้เป็นเหตุผลที่พระเยซูเลือกสิบสองคนนี้เป็นสาวกค่ะ พระเจ้าเราไม่เลือกสาวกตามภายนอก สภาพของครอบครัว ความรู้ตำแหน่งการเงินอะไรต่างๆ แต่สาวกเป็นผู้ที่เชื่อฟังพระเจ้าทันทีเมื่อพระเจ้าเรียก สาวกเป็นผู้ที่ให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางให้พระเจ้าเป็นอันดับแรกในชีวิตของเรา เมื่อพระเจ้าเรียกเราใช่ไหมคะถ้าเราสมมติว่าตอบสนองกับพระเจ้าว่าโอ้พระเจ้ารอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้ยไม่ใช่ตอนนี้ หรือไม่ก็อาจจะเชื่อฟังด้วยคำพูดเท่านั้น ขอโทษนะคะคนเรานี้แม้ว่าเรามาโบสถ์แม้ว่าเรามาคริสตจักรทุกๆอาทิตย์หรือร่วมกิจกรรมอะไรต่างๆเป็นไม่ใช่เป็นสาวกค่ะ แค่คนที่รู้จักพระเจ้าเฉยๆไม่ใช่เป็นสาวกแท้จริง พี่น้องทุกท่านเราอยากจะสร้างคริสตจักรที่ครอบครัวเข้มแข็งและคริสตจักรมั่นคงถูกไหมคะ เพื่อที่จะนั้นเรา ไม่น่าจะเป็นคนที่รู้จักพระเจ้าเฉยๆเราต้องเป็นสาวก ซึ่งเชื่อฟังพระเจ้าทันที ซึ่งให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางซึ่งพระเจ้าให้พระเจ้าเป็นอันดับแรกในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นคริสตจักรเราจะเริ่มอบรม ซ้อมสร้างสาวกตั้งแต่เดือนหน้านะคะ อบรมนี้ ก็จะไม่ใช่เป็นอบรมที่สำหรับบางคนเท่านั้นแต่อบรมสำหรับพี่น้องทุกท่าน สำหรับทุกๆคนในคริสตจักรเราเพราะว่าพระเจ้าก็คาดหวังกับสมาชิกเราแต่ละคน ให้เติบโตเป็นสาวกแท้จริง อาจจะบางคนก็ไม่ชอบอบรมก็ได้ค่ะหรือไม่ก็อาจจะไม่ชอบอ่านหนังสือหรือไม่ก็เอ่อไม่อยากร่วมตอนนี้ที่หลังได้ไหม แต่ฉันเชื่อว่า แม้ว่าเราไม่ชอบ เราตัดสินใจที่จะเชื่อฟังพระเจ้า เพื่อ รักพระเจ้ามากที่สุด พระเจ้าน่าจะให้ตอบแทนที่ดีมากกว่าเราเสียสละแล้ว ขอช่วยเปิดเพลงให้หน่อยนะคะ ให้เราทบทวนพระคำที่เรา ฟัง ด้วยกันนะคะ